3 เสน่ห์ของนักกีฬามืออาชีพที่เขามีกันแล้วเขาทำทุกวันให้เป็นวันที่เป็นวันความสำเร็จของเขา คุณเชื่อไหมว่า เขามีเสน่ห์อะไรบ้าง และเสน่ห์นั้นเขาช่วยผลักดันเขาช่วยเสริมให้นักกีฬาไปสู่เป้าหมายอย่างไร อันนี้สำคัญมากนะ โอเคไหมดังนั้นมาดูเสน่ห์ข้อที่ 1สำหรับนักกีฬามืออาชีพ อันแรกเลยคือ 1 เขาจะเป็นนักกีฬาที่เป็นตัวของตัวเอง หมายความว่ามีความคิดเป็นของตัวเอง มีความเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง แต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่รับฟังเสียงของใครนะคะ รับฟังเสียงของผู้อื่น แต่เวลาตัดสินใจพิจารณาด้วยการตัดสินใจของตัวเอง อันนี้คือเสน่ห์ของนักกีฬาแบบมืออาชีพ ข้อที่ 1 จงเป็นนักกีฬาที่เป็นตัวของตัวเอง อันที่ 2 คือ นักกีฬามืออาชีพคนนั้นเขาจะยิ้มค่ะ ยิ้มกับทุกๆสถานการณ์ ในสิ่งที่เขาฝึกซ้อม ไม่ว่าเขาจะเจอโค้ชที่ ใจดี ใจไม่ดี หรือโค้ชที่โหด เขาก็จะยิ้ม เพราะนั่นคือเขาได้เรียนรู้ลักษณะนิสัยของคนที่จะมาสอนเขา หรือเขาจะไปเจอคู่แข่งที่รู้สึก ไม่ดีด้วย แต่คู่แข่งนั้นทำให้เขาพัฒนาและทำให้เขาเก่งยิ่งขึ้น แต่เขาก็ทำไงคะ เขาก็จะยิ้ม แสดงว่ามืออาชีพเขาต้องยิ้มรับทุกสถานการณ์ และเสน่ห์ที่ 3 คืออะไร เขาจะลุย ด้วยความมั่นใจ ลุยแบบไม่รออะไร ไม่ต้องรอตัวเองเก่ง แล้วค่อยลงสนามแข่งขัน รอตัวเองพร้อม แล้วค่อยที่จะลงมือฝึกซ้อม รอเวลาที่เหมาะสม แล้วค่อยที่จะเป็นนักกีฬา เขาไม่รอค่ะ เขาจะลงมือทำทั้งๆที่ไม่พร้อม ทั้งๆที่ไม่ perfect ทั้งๆที่ไม่ต้องเก่งมาก เขาพร้อมลุยทุกสถานการณ์ด้วยรอยยิ้มและเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะคือเทคนิคหรือเสน่ห์ของนักกีฬาแบบมืออาชีพ แล้ววันนี้คุณฟังคลิปนี้ คุณเป็นมืออาชีพหรือยัง เริ่มเป็นมืออาชีพด้วยกันหลังจากฟังจบคลิปนี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ